รู้หรือไม่ ไทยเคยช่วยชีวิตผู้อพยพชาวกัมพูชา นับหมื่นคนจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเขมรแดง ช่วงปีพุทธศักราช 2518 ถึง 2522 1975 ถึง 1979 เขมรแดง นำโดย พล พต. ได้ปกครองประเทศกัมพูชา และก่อเหตุฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวกัมพูชากว่า 1.7 ล้านคน ด้วยความหวังจะสร้างสังคมบริสุทธิ์แบบคอมมิวนิสต์ ชาวกัมพูชานับหมื่นหนีตายข้ามพรมแดนเข้าสู่ประเทศไทย โดยเฉพาะพื้นที่ชายแดน จังหวัดสระแก้ว อรัญประเทศ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี รัฐบาลไทยและประชาชนในพื้นที่ให้ความช่วยเหลือทั้งอาหาร ยารักษาโรค และที่พักพิงชั่วคราว ไทยตั้งค่ายผู้อพยพหลายแห่ง เช่น ค่ายเขาพนมพา ค่ายเขาสมิง ค่ายสระแก้ว ค่ายศรีนครินทร์ หลายค่ายดูแลผู้ลี้ภัยถึงหลักแสนคน ไทยยังร่วมมือกับองค์การสหประชาชาติและ NGO ช่วยส่งต่อผู้อพยพบางส่วนไปตั้งถิ่นฐานใหม่ในประเทศที่ 3 เช่น สหรัฐ แคนาดา ฝรั่งเศส แม้ไทยจะไม่ได้ร่ำรวย แต่ในวันที่เพื่อนบ้านต้องหนีตายจากเผด็จการไทย ก็เคยเป็นที่พักพิงให้พวกเขาได้มีชีวิตรอด